C four
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพรีวิวแล้วก็แกะเครื่องให้ดูถึงไส้ในภายในเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง part part แรกเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับ iPad mini หก ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า mini รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น mini ห้า ดีไซน์มันก็จะใกล้เคียงกับ mini สี่ mini สาม ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ทุกอย่างจะดีไซน์ใกล้เคียงกัน พอมาเปลี่ยนเป็น mini หก ปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็น all new design ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเล็กกระทัดรัดนะครับ ถ้าดูปุ๊บรู้เลยว่าอันนี้คือกล่องของมินิแน่นอนนะ เพราะว่ามันเล็กแล้วก็น่ารักมากๆครับ กล่องหนานิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เป็นฉลากภาษาไทยเหมือนกับกล่องใหม่อันอื่นทุกประการนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น high-end หน่อยนะครับของ Apple ซีลเขาก็จะเป็นซีลฉีกแบบนี้นะครับ ซึ่ง Gen เก้า ไม่ได้เป็นซีลฉีกนะ ยังเป็นซีลแบบปกติอยู่ครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าตัว mini หก ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นโมเดลที่ระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้แกะกันสดๆเลยนะครับ เครื่อง สั่งซื้อมานานละแต่เพิ่งเอามาแกะนะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย iPad mini นะครับ ก็จะอยู่ใน อ่าเป็นกระดาษที่ เอาไว้กันรอยนะ รอยขีดข่วนพื้นผิวแล้วก็รอยหน้าจอนะครับ กระดาษตัวนี้ก็รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงแพ็กเกจก็รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแบบฉบับของ Apple นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะ จะมีคู่มือแล้วก็พวกสติกเกอร์อยู่ ที่สำคัญนะครับ ซื้อ iPhone เครื่องละ ห้าหมื่น ไม่มีที่ชาร์จนะครับ แต่ว่าซื้อ iPad หมื่นกว่าแถมให้ทุกรุ่นนะครับ เป็นแบบ พี ดี Charger ด้วยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็สายจะเป็น ซี ทู ซี นะครับ เนื่องจากว่าพอร์ตการเชื่อมต่อของ iPad mini นั้นมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะครับ นี่นะครับ พอแกะออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับ iPad mini หก ที่เป็นดีไซน์ใหม่ แต่เอ๊ะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับโครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ ใช่เลยครับ มันจะไปคล้ายกับ iPad Air สี่ แล้วก็ iPad Pro โฉม สองพันสิบแปด ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็คือขอบจะหนาขึ้น แต่ว่าจอเนี่ยจะมีพื้นที่เยอะขึ้นและที่สำคัญนะครับ ปุ่ม Home ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีสแกนหน้านะครับ จะเป็น Touch ไอ ดี ตรงด้านบนที่ปุ่ม Power แทนจะเหมือนกับ Air สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ จุดสังเกตที่เห็นนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงจะย้ายมาอยู่ด้านบนสองข้างพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ดูแปลกตาดีนะครับ รวมไปถึงช่องลำโพงนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนจะมี เยอะขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งานมัลติมีเดียนะครับ ก็จะเป็นลำโพงสเตอริโอคู่เลยนะครับ จะไม่เหมือน iPad mini ห้า ที่ลำโพงเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่า แล้วก็มีพลังเสียงที่เป็นรองพอสมควรครับ คนที่ชอบใช้งานมัลติมีเดียเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น mini หก เนี่ยเชื่อว่าพอใจกับคุณภาพเสียงแน่นอนครับ ถึงไซส์จะเล็กแต่ว่าเสียงของลำโพงเนี่ยเหนือกว่า iPad รุ่นพื้นฐานอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประสิทธิภาพหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดสเกลของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็น แปดจุดสาม นะครับ ในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับ จอ แปดจุดสาม นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะครับ เพราะว่าสามารถถือมือเดียวในฝ่ามือได้เลยนะครับ ในขณะที่ iPad รุ่นอื่นเนี่ย เวลาถือเนี่ยมันไม่สามารถจับแบบอย่างนี้ได้นะครับ ก็เวลาใครใช้งานแนวตั้งหรือว่าใช้งานแบบกึ่งๆพกพาตัวนี้เนี่ยถือว่าให้ความคล่องตัวที่สูงมากนะครับ จะเป็นแบบแท็บเล็ตที่ ไซส์แตกต่างจากรุ่นอื่นในซีรีส์พอสมควรนะครับ รวมไปถึงประสิทธิภาพจอตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้น้อยหน้ากับ iPad รุ่นแพงๆตัวอื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Liquid Retina นะครับ แบบเดียวกันกับ Air สี่ นะครับ แล้วก็รองรับขอบเขตสีแบบ พี สาม รวมไปถึง True Tone ที่ถูกใส่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ ถือว่าแสดงผลได้สวยงามตามมาตรฐานของ Apple นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเทคโนโลยี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ด้วยคุณภาพของจอที่มีให้เนี่ย ผมเชื่อว่า ใช้งานทั่วไปหรือว่าใช้งานด้านภาพเนี่ย เพียงพอต่อการใช้งานในระดับสูงแน่นอนนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ iPad mini เนี่ยราคา ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึงนั่นก็คือ ซี พี ยู นั่นเองครับ เพราะว่า ซี พี ยู ของ iPad mini ห้า เนี่ยใช้เป็นชิป เอ สิบห้า นะครับ ซึ่งหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นชิปที่ ทรงพลัง แรงและลื่นสุดๆ รวมไปถึงจัดการกับพลังงานต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งาน iPad mini หก ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ดี โดยที่ความร้อนไม่สูงและก็ใช้งานในระดับสูงโดยที่หวังประสิทธิภาพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานตัดต่อเบื้องต้น หรือว่างานที่เกี่ยวกับโปรแกรมที่เกี่ยวกับดนตรีที่ ต้องใช้การทำงานต่อเนื่องระยะยาว แล้วก็ใช้การประมวลผลของ ซี พี ยู นะครับ ตัว mini หก เนี่ยสามารถใช้งานในระดับสูงได้ไม่ต่างจาก iPad Air หรือว่า iPad Pro เลยนะครับ ความแรงอาจจะไม่เท่าก็จริงครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Gen เก้า หรือว่า Gen แปด เนี่ย การใช้งานต่างๆ ค่อนข้างดีกว่าแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ รวมไปถึงการรองรับสัญญาณที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น ห้าจี นะครับ ในรุ่น cellular ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันได้ดีมากนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันนะครับ ห้าจี เนี่ยสัญญาณเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่า สี่จี อยู่แล้วครับโดยและด้วยความที่เป็น iPad เนี่ยแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยมันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงไม่เหมือนมือถือนะครับที่ไซส์เล็กกว่าแล้วก็อาจจะมีความร้อนมากกว่า iPad เวลาใช้งาน ห้าจี นานๆเนี่ยเครื่องไม่ร้อนเลยนะครับ แค่มีอุ่นๆเล็กน้อยถ้าทำงานประมวลผลพร้อมกันนะครับ รวมไปถึงมาตรฐาน Wi-Fi หก ที่เป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อสูงสุดทำให้ iPad mini ตัวนี้เนี่ยเป็น iPad ยุคใหม่ที่น่าใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวหรือว่ารุ่นที่เป็น cellular ก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ และที่สำคัญนะครับ พอร์ตก็จะเป็น Type C แล้วก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่สามารถใช้งาน Universal กับเครื่องมืออื่นๆได้ง่ายครับ ก็ถ้าใครเห็นที่เว็บ Apple นะครับเขาก็จะเอาต่อกับพวกอุปกรณ์มิกเซอร์พกพาหรือว่าอุปกรณ์ Pro ตัวอื่นนะครับ ใช้งานได้หลากหลายครับ เพราะว่าเป็นพอร์ตมาตรฐานสากลนั่นเองครับ รวมไปถึงชาร์จเต็มเร็วเหมือนเดิมครับ ตามมาตรฐานของ Apple เลย ในส่วนของปากกานะครับ รุ่น iPad mini หก ก็รองรับปากกาเหมือนกันครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นที่ถือว่าค่อนข้าง High End นะครับ เขาก็จะใช้เป็นปากกา Pencil ทู นั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีฟีเจอร์ย่อยที่มากกว่า Pencil หนึ่ง นะครับ ก็เห็นจอเล็กๆอย่างนี้ใช้ Pencil ทู หรือว่าปากกาเนี่ยคล่องตัวแล้วก็เขียนได้สะดวกมากๆอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ถือว่าอัปเกรดเพิ่มเติมจาก iPad mini ห้า มามากที่สุดอีกหนึ่งส่วนนั่นก็จะเป็นในส่วนของกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหลังของ mini ห้าเนี่ยถ่ายภาพยังให้อารมณ์วุ้นๆอยู่เลยนะครับ คือภาพมันไม่ค่อยคมแล้วก็ไม่ค่อยเคลียร์นะครับ ส่วน mini หก ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดเลนส์ใหม่แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาใหม่ ถ่ายภาพได้กว้างขึ้น แล้วก็ให้รายละเอียดภาพได้ดีขึ้น รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอที่ได้มาตรฐานของ Apple แล้วนะครับ สามารถใช้ถ่ายวิดีโออัดคอนเทนต์หรือว่าอัดเสียงได้สบายๆเลยนะครับ ด้วยความที่กล้องหลังอัปเกรดมาใหม่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่หลายคนชอบมากแล้วก็ซื้อเพื่อการนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้าที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลด้วยเช่นกันครับ ภาพเนี่ยถ่ายออกมาไม่ต้อง เอ บี Test เลย สวยกว่ายังเห็นได้ชัด และที่สำคัญนะครับ มี Center Stage สามารถจัดบุคคลให้อยู่ตรงกลางภาพอัตโนมัติด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปในมุมซ้ายหรือมุมขวาหรือว่าขยับตัวเนี่ย ตัวเราก็จะไม่ตกเฟรมแถมอยู่ตรงกลางภาพอีกต่างหากครับ ใครได้ลองใช้มาก่อนหน้านี้เนี่ยในรุ่น iPad Pro ตัวใหม่เนี่ยก็น่าจะชอบเช่นกันครับผม ก็ถือว่า เป็น iPad mini ไซส์เล็กที่ทรงพลังนะครับ ราคาก็สูงนิดนึงแต่ไม่ถือว่าแรงมากครับ ก็ยังถูกกว่า iPad Pro แล้วก็ใกล้เคียงกับ iPad Air สี่ นะครับ ใครชอบ iPad ที่จับมือเดียวถนัดมือนะครับ พอร์ตเป็น Type C แล้วนะครับ แล้วก็จอสวยแบตอึด แล้วก็มี Touch ไอ ดี นะครับ ใช้งานได้สะดวกตัว iPad mini หก เนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในระดับสูงได้สบายๆแล้วครับ ก็ถือว่า iPad mini หก เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานในระดับสูงได้สบายๆเลยนะครับ ก็ความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกนะครับ ราคาจะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi นะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็สูงขึ้นตามลำดับนะครับ ก็จะไปจบที่ สองห้าหก แบบ cellular อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับผม ก็สามารถหาซื้อได้ ตามตัวแทนทั่วไปรวมไปถึงร้าน HoukandBank ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะไปในส่วนของ part ทูเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการชำแหละเครื่องแกะเครื่อง แล้วก็ดูในเครื่องว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากมินิห้ามากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยใน topic ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะบ่นกันเรื่องปัญหา Jelly Scrolling นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดปัญหาตัวนี้นะครับ ไปรอชมกันได้เลยนะครับผม
อ่านะครับพบกันแล้วนะครับกับช่างยงครับผมแล้วก็หวกนะครับผมตอนนี้เราจะนะครับแกะข้างในครับของมินิหกนะครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณหลุยมากครับที่รีวิว
ครับ
นะครับในเมื่อเจอช่างยงครับก็จะเห็นการแกะนะครับผม iPad นะครับข้างในอย่างละเอียดยิบเลยว่าเฮ้ยข้างในเนี่ย แตกต่างแค่ไหนแต่ว่าช่างยงบอกว่าข้างในแตกต่างมากนะ
ครับ
อ่าแตกต่างไปมากจากมินิห้าข้างในนี่คล้ายๆ Air สี่ใช่ไหมช่างยง
ครับผมข้างใน
เดี๋ยวอืมเดี๋ยวจะดูว่าข้างในเนี่ยคล้าย Air สี่จริงไหมและข้างในเนี่ยดีแค่ไหนมาดูกันดีกว่ามาช่างยงจัดให้ อ่านะครับ ทุกคนเห็นช่างยงแกะใช่ไหมครับผมก็ไม่เคยผิดหวังอีกเช่นเคยครับผม อันนี้เป็นไงครับความยากในการแกะช่างยง
ก็
easy
easy ครับ
easy มากๆง่ายมากๆช่างยงบอก ขนมเลยนะครับ แล้วก็ทำไมถึงแกะเท่านี้ไม่ต้องแกะบอร์ดออกมาเพราะว่าข้างหลังไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนาะช่างยงเนาะอ่า
ครับผมไม่มีอะไรเลย
อย่างแรกนะครับที่เห็นก็คือเราไม่ต้องพูดถึงนะครับมินิเลยไม่ต้องเปรียบเทียบกับมินิห้าเลยครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนไปหมด
เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย ไม่เหลือเค้าโครงของมินิห้าอีกเลยนะครับผมข้างในนะแค่เรียกมินิเพราะว่าตัวเล็กลงเท่านั้นเองนะครับ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงก็คืออะไรยงจอเนาะ
จอ
อ่าจอข้างในเนี่ยนะครับมาดูด้านหลังกันเพราะข้างหน้าทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับ จอด้านหลังเนี่ย จริง ๆ แล้วครับเหมือน Air สี่ มากๆครับผมนะครับเหมือนมากๆนะครับ จริงๆมันคือ Air สี่ นั่นแหละ แต่ตัวเล็กลงนั่นเองนะครับ ส่วนปัญหา Jelly Scroll ที่ทุกคนอยากรู้นะครับผมจริง ๆ แล้วนะ Apple นะครับดีไซน์ครั้งแรกในการเปลี่ยนดีไซน์เมื่อไหร่นะครับมีปัญหาเมื่อนั้นครับ ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องแบบสงสัยเลย ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนจะลุ้นให้ปัญหานี้หายเนี่ย ในแฟนของมินิเนี่ยต้องไปลุ้นในมินิเจ็ดเลยนะมินิ Gen เจ็ด นั่นเองเขาถึงจะแก้ไขเพราะ Apple ออกมาบอกเองนะครับว่าสำหรับ Gen หก นี่ไม่แก้ผมใช้อย่างนี้เลย แต่ว่า Gen เจ็ด รอดูนะครับ แก้แน่นอนอ่ะก็ผ่านไปกับตัวจอเนะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนะแล้วก็ข้างในของ iPad mini เนี่ยโหช่างยง ตัวนี้มัน Air สี่ ย่อขนาดชัดๆเลยนะ
ชัดๆเลย
นะลำโพงนะครับผมใช้ของตระกูลใหม่เลยครับ เสียงดีมากๆ สองตัวอยู่ข้างในบนและล่างนะช่างยงเนาะอ่ะ
ครับ
บนและล่างแล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมมีแรมน้อยลง ตัวนี้มีแรมอยู่ที่ ห้าพัน กับ สามสิบสี่ นะครับผมน้อยลงจาก iPad mini ห้า นะ ของ mini ห้า นี่คือ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง แต่ที่แบตเตอรี่เล็กลงเนี่ยหรือน้อยลงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผม เพราะว่าใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับ iPhone สิบสาม นั่นเองนะครับ ซีรีส์ สิบสาม นะครับผม ซี พี ยู เอ สิบห้า จัดการพลังงานได้โคตรดีนะครับ แปลว่า iPad ตัวนี้จะอยู่ได้โคตรนานนั่นเองนะ ก็นะข้างในส่วนประกอบของบอร์ดเนี่ยนะครับใช้ ไอ ซี ใหม่ทั้งนั้นนะครับผมอ่าอย่างเช่น แนน ก็ แนน คือความจุนะครับ ใช้อันเดียวกับ iPhone สิบสาม นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมอ่ะส่วนพวกตูดชาร์จ หรือพวก ไอ ซี บนบอร์ดต่างๆนะครับผมนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับดูแล้วแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือกล้องหน้าเองนะครับกล้องหน้าใช้ของ iPad Gen เก้า นะช่างยงเนาะ
ใช่
iPad Gen เก้า นั่นเองนะครับส่วนกล้องหลังก็เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับก็คือใครเป็นแฟนมินินะครับเชื่อได้ว่าชอบแน่นอนครับผมสำหรับมินิหกนั่นเอง แต่ว่าถ้าจะให้แก้ไขจริงๆนะก็คือต้องไปลุ้นที่มินิเจ็ด ก็โดยรวมนะผมถือว่าประทับใจนะสำหรับมินิเพราะว่าตัวนี้ขนาดกำลังดีด้วยนะช่างยงเนาะจับสองมือเนี่ยเขาบอกว่าเล่นเกมมันมากสำหรับใครที่เคยซื้อไปแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าช่างยงอ่ะประกอบกับอ่ะนะครับแล้วเปิดใช้งานได้ไหมแต่หวกบอกทุกคนได้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดพลาดแล้วก็ที่แกะมาเนี่ยตัว body เนี่ยที่เหมือนกับเอ่อ iPad Air สี่ ย่อขนาดเนี่ยไม่มีรอยเลยครับผมอ่ะ ผมมาพูดถึงปุ่มนะครับ power ที่เป็นสแกนนิ้วกับปุ่ม volume ทำไมเขามาไว้ด้านบนนะครับทำไมช่างยงทำไมไว้ด้านบนช่างยงรู้ไหม
ข้างๆมันใช้ต้องใช้ปากกา
อ๋อต้องใช้ pencil นั่นเองอืมไม่งั้นไม่มีพื้นที่นะเล็กจัดนะ
เขาแถมมาให้ ใช่
pencil จะเกือบตัวเท่าตัวของ body แล้วนะ
ครับ
อ่าเขาก็เลยเลื่อนทั้งหมดมาไว้ด้านบน สแกนนิ้วก็เป็นนะครับเทคโนโลยีเดียวกับ Air สี่ นั่นเองครับผมเป็นสแกนนิ้วด้านบนนั่นเองแล้วก็ปุ่ม volume ทั้งบวกและก็ลบอยู่ด้านบนนะครับก็สวยงามมากๆถือว่าครั้งนี้ดีไซน์ใช้ได้เลยครับแล้วก็ยังไม่เห็นปัญหาอย่างอื่นนะจากดูจากภายในเดี๋ยวมาดูช่างยงมาก่อนดีกว่าว่าสวยสดงดงามแค่ไหนนะ อ่ะช่างยงจัด อ่าเป็นไงครับผมใช้ได้ปกตินะครับช่างยงนะครับก็ขอบคุณนะครับคนรีวิวนะครับอันนี้ก็ผ่านไปกับรีวิว iPad mini หก ทั้งนอกทั้งในนะครับผมยิ่งกว่าขอบคุณคนแกะหรือคนรีวิวก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่นะครับติดตามทุกช่องทางแล้วก็นะครับให้กำลังใจมาอย่างล้นหลามเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube TikTok หรือไม่ก็ ไอ จี นะครับผมก็ดีใจมากและสัญญาทุกคนว่าไม่หยุดแน่นอนครับผมกับการหาความรู้ใหม่ๆนะครับหาคอนเทนต์ดีให้ลูกค้าได้รับชมนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันครั้งหน้ากดแม่ไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ